สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ L50 เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นตัว DT นะครับ50แรง ภายนอกมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับพวกนี้ก็ยังเดิมๆนะครับ สีตัวเดิมนะครับท่อนคลัตช์นะครับมีเปลี่ยนนะครับจากเจ้าของเดิม คานใบดันด้านล่างมีเก็บสีนะครับคานหน้าก็จะมีเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับลูกหมากคันส่งนะครับ ปากใบดันคานล่างนะครับมีเก็บสี ยางหน้านี่ยางติดรถมานะครับก็ดอกยังใช้ได้นะครับเหลือๆยางหลังอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับซุ้มล้อซ้ายขวาก็จะมีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ สติกเกอร์ที่ติดพวกชุดบังโคลนอะไรต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับไม่มีแตกด้านท้าย จะมีเก็บสีเทานะครับบางๆนะครับ พวกซีล้อหลังอันนี้มีเปลี่ยนนะครับตามอายุการใช้งานนะครับพวกโซ่ข้างแขนยกอะไรต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ บางทีของเก่ามันพวกเกลียวพวกอะไรพวกนี้มันหมุนไม่ได้นะครับ ติดดินติดทราย ชุดควบคุมไฮดรอลิกไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับเดิมๆ สีตัวพวกนี้สีเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับพวกแป๊บไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับด้านนี้มีเปลี่ยนซีล้อหน้านะครับเปลี่ยนลูกหมากคันส่งหน้านะครับตามอายุการใช้งานไม่มีอะไรพื้นฐาน เครื่องเกียร์เดิมๆนะครับ น้ำปกติ ไม่ดันนะฮะไม่มีฟองนะครับเครื่องปกติไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมๆทั้งหมดนะครับปั๊มน้ำเดิมนะครับยังไม่เคยแกะหัวฉีดเดิมนะครับ พวก ชุดฝาชุดอะไรประกบประเก็นยังเป็นของเดิมนะครับ ห้องเครื่องสภาพโดยรวมก็ถือว่าสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกมีหักอะไรนะครับ สติกเกอร์ที่ติดพวกพลาสติกหม้อน้ำอะไรเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยพวกฝาครอบวาล์วอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับก็ ดูดีนะครับ รถไม่ได้แกะไม่ได้รื้ออะไรนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ซ้ายขวาปกตินะครับไม่หนัก ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกติ ระบบเกียร์ shuttle นะครับหน้า8หลัง8ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายปกตินะครับไม่หอน คันนี้ รถ ปี60นะครับ รถปี60มีอุปกรณ์2ชิ้นใบดันแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับราคาเปิดไว้ที่ 409,000 บาทนะครับ รถสภาพดีนะครับพื้นฐานดีนะครับ แต่ก็จะมีเปลี่ยนปรับสภาพนะครับตามอายุการใช้งานนะครับรถก็รวมๆ6ปีแล้วนะครับ แต่โดยรวมพื้นฐานนะครับ ของตัวรถถือว่าโอเคเลย ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ